สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะผม ผมจะมาเล่นในโหมดที่มีชื่อว่า Overrun Battle นะครับผม โหมดนี้ก็เป็นโหมด Racing นะผมอ่าเล่นได้โซโล่กับเล่นคู่นะผม สายฟรีที่อยากเล่นรถคลาสทีนะผมนะ ก็โหมดนี้เลยนะครับผม Overrun Battle นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเล่นนะครับผม เดี๋ยวขอนอกเรื่องสักนิดนึงนะครับผม ก็มีคอมเมนต์ถามเข้ามานะผมว่า สัตว์เลี้ยงสำหรับมือใหม่นะครับผม ควรใช้ตัวไหนดีนะผม สัตว์เลี้ยงสำหรับมือใหม่นะผมก็ สำหรับผมมานะก็เออควรใช้เสือนะครับผมตัวนี้นะ เสือตัวนี้น่าจะมีขายนะผมในอ่าร้านค้านะผม ใช้การ์ด S ในการซื้อนะผม ก็การ์ด S ทุกวันนี้หาง่ายมากนะครับผมจากกิจกรรมนะผม คือมีทั่วไปหาการ์ด S นะผมหาง่ายมากนะครับผม ตัวนี้ราคามันประมาณหมื่นสองหมื่นสามนะถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นนะผมสัตว์เลี้ยงเสือตัวนี้นะครับผม skill ก็ง่ายๆแล้วผมสัตว์เลี้ยงเสือนะ Entank จะถูกกักเก็บไว้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากชนกำแพงนะผม ก็เหมาะสำหรับคนที่ชนบ่อยๆนะครับผม หรืออย่างเช่นเพื่อนๆ drift อยู่ แต่ว่ากด quick turn ไม่ทันเงี้ยมันไปชนกำแพงอ่ะ Entank จะหายหมดเลยนะผม แต่ถ้าใช้สัตว์เลี้ยงเสือนะครับผม เวลาเรา drift ปุ๊บ พอเรากด quick turn ไม่ทันนะผม เราจะไปชนกำแพงใช่ไหมอ่า Entank มันจะไม่หมดหลอดนะผม มันจะเหลือไว้อยู่นะผม อ่า เหลือไว้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับผม ก็ทำให้เรามีหลอด Entank เล่นได้นะผม ก็เก็บ quick turn นิดนึงก็จะได้ในโตนะผม ก็ดีกว่าที่เราไปใช้สัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะผมสำหรับมือใหม่นะ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นคล่องแล้วก็เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงตัวอื่นที่บวกความเร็วก็ได้นะผม ก็หลังจากเพื่อนๆเล่นได้คล่องมือคิดว่าไม่ค่อยชนแล้วนะผมก็ไปเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงอื่นก็ได้เนาะในร้านค้านะผม เป็นสัตว์เลี้ยงสำหรับการ์ด S นะครับผม ก็ นี่ผมหาดูได้นะครับผมก็จะมีพวกอ่า ตัวนี้ Little Zombie นะผม ตัวนี้ก็ดีนะผมเนี่ยอ่าโบนัส ความเร็วตามหลังเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะผม ถ้าถึงเลเวลสามสิบก็มันน่าจะบวกขึ้นเยอะกว่านี้นะผม ก็สำหรับคนที่ วิ่งไม่ได้ที่หนึ่งบ่อยๆนะครับผมนะอ่าถ้าหลังจากเพื่อนๆไม่ชนแล้วนะครับผมนะเออ คิดว่าขับนิ่งแล้วนะผม จะสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ได้นะผม นี่ตัวนี้ชนกำแพงก็จะได้รับ mini boost นะผม นี่นะผมก็สัตว์เลี้ยงดีๆก็เยอะนะผมที่ขายเป็นการ์ด S นะครับผมอ่า ก็เพื่อนๆมาหาอ่านดู skill ได้นะครับผมนี่ นี่หรือจะสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ได้นะผม skill ก็เมื่อแซงหรือถูกแซงมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ที่จะเพิ่ม Entank สิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายในสี่วินะผม หาก start cooldown สามวินะผมก็ถ้าอัพถึงเลเวลสามสิบนะผมก็ skill ก็จะดี ขึ้นไปกว่านี้นะผมก็มันจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นั่นเองนะครับผมก็โดยรวมสำหรับมือใหม่จริงๆนะผมผมแนะนำสัตว์เลี้ยงเสือนะผมเล่นง่ายนะผม คือมันฝึกให้เราในการเลี้ยง N-Tank นะผม เลี้ยง N-Tank คืออะไรผมเลี้ยง N-Tank ก็คือการเก็บ N-Tank ให้เล่นในโค้งต่อโค้งนั่นเองครับผมนะ มาครับผมต่อไปผมจะพาไปเล่นในโหมดที่มีชื่อว่า Overrun Battle นะครับผม ก็เพื่อนๆเข้ามาที่ห้องแข่งหลักนะครับผม แล้วก็ให้เลื่อนลงมาด้านซ้ายนะผมนี่จะมีชื่อว่า Overrun Battle นะผม อันนี้ผมก็จะเล่นตัวละครไหนดีนะผม คือเพื่อนๆเข้ามาเล่นที่แรกเนี่ยมันจะ อันนี้ตรงนี้จะเรียกว่าแต้มสีฟ้านะผมอ่ะเพื่อนจะมีศูนย์อยู่นะผม ก็จะได้รับของนะผมนี่ใช่ไหมแต้มสีฟ้า คือสามารถกดรับของได้นะผมนี่แต้มถึงสองร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบนี้ก็รับของได้นะผม ก็จะมีการ์ด S T Point ไว้อัพรถนะผมนะก็ T Point ส่วนหนึ่งผมก็หาจากนี่นะผมก็ได้เยอะนะ คือผมก็เล่นมาสักพักแล้วนะผมทำให้ T Point ผมก็ได้เยอะอยู่นะผมการ์ด S ก็ได้เยอะนะผมจากหมดนี้นะครับผม เนี่ยเราก็ได้ชุดด้วยนะเห็นไหมก็ได้ชุดด้วย ชุดก็บวกสไตลิสต์เยอะนะ โอเคนะผม ต่อไปผมก็จะได้อ่าชุดตัวนี้นะผมชุด โอเคประมาณนี้นะครับผม วิธีเล่นนะผมก็ให้เพื่อนๆกดคำว่าเปลี่ยนตรงนี้นะผมนี่ เพื่อนๆเริ่มตัวเริ่มต้นแรกเพื่อนๆจะยังไม่มีตัวละครเยอะขนาดนี้นะผมเพื่อนๆจะมีแค่ตัวละครมิล่านะผมคือ ตัวละครมิล่านี่ก็จะมีรถประจำตัวเขาก็คือสตาร์ไลท์นะครับผมนะเออ ก็พอเล่นมาสักพักเดี๋ยวเพื่อนๆจะรับตัวละครได้จากในการทำแต้มตรงนี้แหละครับผมนะ ตัวละครมิล่าก็จะเป็นรถเอสตาร์ไลท์ใช่ไหมครับผมอ่าส่วนตัวละครไบรอนนะผม ชื่ออ่านยากยังตัวนี้เป็นคลาสทีนะผมเห็นไหมคลาสทีซุนวูคองนะผม ก็ถือว่าโอเคนะผม ต่อไปของอ่า ดีนหรืออะไรสักอย่างนะผมนะคันนี้เป็นออปติมัสเรโนนะผม ส่วนอ่าตัวละครตัวนี้ผมมู่หยางนะผมก็ คลาสทีนะผมเอ็กซ่านะครับผม นี่มีคลาสทีทุกตัวนะผมตัวนี้มีชื่อว่าออลลี่นะผมนะ อ่ารถก็จะเป็นคลาสทีคันใหม่ล่าสุดเลยนะผมโอลีน่านะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นรถ อ่า Nether King Hades นะผม ของเกรันด้านะผมของ ยู อี ก็จะเป็นรถ Inferno Warrior นะผม อ่าของ ด็อกเตอร์ X ก็จะเป็น แอล วาย อาร์ นั่นเองนะผมคลาสทีเห็นไหมก็จะมีคลาสทีทั้งหมดเลยนะผม วิธีเล่นนะผมให้เพื่อนๆเลือกตัวละครที่มีนะผมก็เลือกเอานะผมก็ผมจะเลือกเป็นคลาสทีก็แล้วกันนะผม ทีนี้มันจะมี skill ของประจำรถด้วยนะผมในเฉพาะในโหมดนี้นะครับผมนี่ skill ก็จะมีตรงนี้นะผมทักษะอันแรกตัวนี้นะผมให้กดทักษะค้างไว้ครับผมพลังงานนะผม เพื่อดำเนินการ super overdrive และเพิ่มความเร็วสำหรับ skill ตัวนี้นะครับผม skill อีกอันนึงก็หลังจากการใช้งานฟื้นฟูพลังงานนั่นเองซึ่ง skill ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับคลาสทีเอ็กซ่านะครับผม เราก็มาที่ตรงนี้นะผมสีขาวตรงนี้นะ Future Stacker นะผม นี่กดเข้ามานะผม ทีนี้เพื่อนๆกดสีฟ้าตรงนี้นะ Future Atlas ตรงนี้นะผม แล้วก็มาที่ตรงนี้นะผม Normal Task อะไรสักอย่างนะผมเออ Normal Tail อะไรสักอย่างนี่นะผมตรงนี้จะเป็น skill นะผมนะ ก็เพื่อนๆเลื่อนหาดูได้นะผมว่าจะใช้ skill อะไรนะผมนี่ skill ก็อ่านได้นะ อันนี้เมื่อใช้ในตัวจะมีโอกาสได้รับในตัวเพิ่มเติมและเพิ่มประสิทธิภาพ อ่าในตัว อะไรสักอย่างหนึ่งนะผม วิธีเลือกใช้ให้เพื่อนๆกดกดเอา skill สักอย่างหนึ่งนะผมที่เพื่อนๆต้องการจะใช้นะผม นี่เสร็จแล้วก็กดแทนที่นะผม เราก็เอา skill นี้ออกนะผมนี่เห็นไหมครับผมมันก็จะขึ้นว่าติดตั้งแล้วนะครับผมอ่ะอะไรประมาณนี้นะผม อ่าผมจะเอา skill ตัวนี้กลับนะครับผมโอเค ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้เป็นการอ่า ประกอบ skill นั่นเองนะผม ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนอ่า skill ของอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อี ซี ยู ของอ่ารถคันนั้นนะผม อ่ะนี่เป็น skill นั่นเองนะผม skill รถนะ อ่ะประมาณนี้นะผม ซึ่งจะได้ skill ก็ต่อเมื่อต้อง อ่าตัวละครนะผมเลเวลตัวละครนะมีจะมีเลเวลตัวละครนะครับผม วิธีอัพก็ง่ายๆครับผมให้เพื่อนๆกดมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการอัพดาวนะครับผมอัพคะแนนนะผม ตรงนี้ในส่วนตรงนี้นะผมก็เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมเลเวลยี่สิบเก้าตรงนี้นะผมก็เหมือนมันเป็นเหมือนสไตลิสต์นะครับผมนะเออนะผม ก็เราก็กดกลับมานะผม ทีนี้ เราก็กดเริ่มเกมเข้าไปเลยนะผม อ่ะพอเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ทีนี้กดเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ผม เพื่อนๆเห็นตัวละครไหมเออแล้วก็จะมีเลเวลไหมเออเลเวลสามเลเวลสี่อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเลขอ่าเก้าสิบเจ็ดทับห้าร้อยอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็สิบสองทับห้าร้อยเงี้ย ตรงนี้ก็คือ เอ็กซ์ พี ในการอัพแต่เลเวลนะครับผม แต่ละตัวก็ใช้แต้มต่างกันนะผม อย่างเช่นนี้จะขึ้นเวลสี่นี่ผมต้องใช้ของมิล่านี่นะผมต้องใช้ห้าร้อยผมตอนนี้ผมมีสิบสองทับห้าร้อยผม ก็ต้องเล่นประมาณอีกสักพักนึงนะผมก็ไม่นานนะผมก็เก็บไม่นานก็จะถึงแล้วนะผม อะไรประมาณนี้นะผม มาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะเล่นสักสามสี่เกมก็แล้วเนาะเล่นเฉพาะคลาสทีนะผม มาเดี๋ยวเข้าไปเล่นกันเลยครับผม โหมดนี้หาห้องง่ายมากครับผมก็ สนุกนะผมโหมดนี้นะโหมดนี้สนุกมากนะครับผมสำหรับสายฟรีที่อยากเล่นคลาสทีนะครับผม ก็มาเล่นกันได้นะผม โหมดนี้ก็ ไม่น่าจะออกนะเพราะว่าไม่มีระยะเวลาเลยนะครับผม ซึ่งผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วผมสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผม โอ้ซิตี้สิบเอ็ดเลยเหรอ ไปมาครับผม โอ้โหลืมกดดิฟ อืมอย่าบังร้ายดิ โอ้ Heavy Brake Overdrift ไม่ติด โอเคมันก็จะเล่นประมาณนี้นะผมก็มันเหมือนเล่น racing อะไรผมแต่ว่ามันสนุกกว่านะ นี่ skill ของคลาสทีมันใช้ยากมากผมต้องใช้ในทางตรงนะผม คลาสทีเอ็กซ์นะผม เข้าโค้งไม่คมเลย โอ้ยมันไม่ติดมันไม่ชินมุมรถนะผมนะ โอเค <laughs> skill มันแรงเกินมันต้องทางตรงจริงๆอ่ะ อุ้ยไหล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  โอ้โหติด โอ้โหสองหนึ่งเจ็ด โอ้ถ้าไม่ติดนะเวลาดีอยู่นะผม อ่ามันก็จะประมาณนี้ผมสำหรับโหมดนี้นะ Overrun Battle นะผมก็สนุกดีนะผมคลายเครียดนะผม เป็นโหมดสนุกสนุกนั่นเองนะผม อ่านี่นะครับผม โอเค ก็จะได้แต้มมานะผม แล้วก็เพื่อนๆได้กดปุ่มรับอ่าเลเวลตัวละครผมอัพแล้วนะ นี่ก็จะกดปุ่มรับตรงนี้ผมตรงใต้คะแนนตรงนี้นะผม อันนี้จะเป็นชิปในส่วนอ่าตัวละครนะผมแล้วก็จะมี skill ของรถแต่ละคันนะผม อันนี้กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องที่แบบอ่า อี เอ็กซ์ พี ของตัวละครหรือบางทีเราก็จะสุ่มได้พวกการ์ด S นะผม นี่รายละเอียดนะ ผมบอก skill ดาวมาอีกสี่สิบนะผม โอเค ประมาณนี้นะผม มาครับผม เมื่อกี้ผมได้ skill มาเนาะ ก็มากดที่ Future At least นะผม นี่สามารถอัปเกรด skill ได้ผมถ้าได้ skill ซ้ำนะครับผม อืมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน skill ตัวนี้ดีนะผม ไม่เปลี่ยนหรอกใช้ skill เดิมนี่แหละนะผม ก็มันสามารถใช้ skill ได้สอง skill เนาะของ skill รถแต่ละคันใช่ไหมแล้วก็จะมีอ่า skill ของ ประจำรถอีกนะผมอีกสอง skill ก็เป็นสี่ skill นะผม อ่ะผมจะเปลี่ยนรถเป็นคลาส T แอล วาย อาร์ นะครับผม ไปเดี๋ยวเรามาเล่น แอล วาย อาร์ กันนะครับผม ของ ด็อกเตอร์ X นะครับผม โหมดนี้เพื่อนๆลองมาเล่นกันดูได้นะครับผม สนุกมากนะผมนะ เล่นได้ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมหรืออะไรก็เล่นได้นะครับผมนะลองมาเล่นดูผมคลายเครียดนะผม โหมดนี้สนุก นะผม พอเล่นแรกๆก็มันจะน่าเบื่อนิดหน่อยเพราะว่าเออมันเหมือนวิ่งกับบอทนะผมนะ <laughs> แต่พอเพื่อนๆเล่นสักพักนะผมอ่าเลเวลแต้มสูงๆนี่ก็จะเจอคนโหดๆแล้วนะผม แต่ว่าเริ่มเล่นแรกๆก็ธรรมดาผมจะเจอเอ่อคนไม่เก่งมากผมจะเจอบอทอะไรประมาณนี้นะครับผม โอ้ย ที ดับเบิลยู ไม่ติด อุ้ยชน skill ของ แอล วาย อาร์ ก็ประมาณนี้สำคัญนี้นะ มันเป็นเหมือน skill เหินนั่นเอง อุ้ย อืม ลืมว่าตัวนี้มันไม่ ไอ้นี่มันไปตามทางหลักนี่หว่า ลืม โอ้ย Heavy Brake Overdrift ไม่ติด มันไม่สามารถไปตามทางหลักได้นะ โอ้ไหล ก็ประมาณนี้สำหรับโหมดนี้นะเพื่อนๆลองมาเล่นดูกันได้นะผม แต่ถ้าเพื่อนๆเข้าไปก่อนเนี่ยนะผมแต่ว่า อ่านับ ก็คือมันจะมีตัวเลขใช่ไหมครับผมเวลาเราเข้าเส้นชัยอะไรเงี้ยนะผม คือพอเขาจะนับมาห้าสี่สามสองถ้าหมดปุ๊บมันก็จะเพิ่มให้อีกประมาณสักสามวินี่แหละผมนะเพื่อให้เข้าเส้นชัยให้ทันนะผม แต่ถ้าหมดประมาณสามวิแล้วเข้าไม่ทันก็ถือว่าเข้าไม่ทันเลยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผม ไม่เหมือนกับแรงนะครับผมถ้าแรงก็ ห้าสี่สามสองหนึ่งก็คือ Dominator เลยอะไรประมาณนี้เข้าเส้นชัยไม่ทันนะผม มาครับผมเมื่อกี้เราเล่นสองคลาสทีที่ไม่ถนัดนะผม ต่อไปเราผมจะมาเล่นสองคลาสทีอีกที่ค่อนข้างโกงนะผมมา มาเรามาเล่นของ ออลลี่ก่อนนะผมเป็นคลาสทีโอลีน่านะผม skill ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม มาเราก็ไปกันเลยครับผม skill class T ของคันนี้ค่อนข้างที่จะดีนะผม โอเคมันก็จะเป็นการสุ่มแมตช์นะครับผมนะก็เราไม่สามารถรู้ได้นะผมว่าเราเล่นด่านไหนนะครับผม มันจะขึ้นหน้าแบบนี้เลยนะ <laughs> ในการเข้าห้องนะผม ด่านอะไรไฮเวย์วันล่ะเออโอเคได้อยู่นะผม สไตลิสสามสิบนะผม นี่คนนี้ได้มอสไตลิสนะผมสามห้านะ ก็อัพค่อนข้างเยอะอยู่นะตัวนี้นะผมสามห้า แสดงว่าเข้าอัปเกรดค่อนข้างที่จะเยอะนะผม มาครับผมคาทีคันนี้ skill ค่อนข้างโกงนะผมคันนี้ เห็นไหมดูดิ skill skill ที่ผมใส่มานะ อุ้ยชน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  นี่ skill อันแรกมันเหมือนจะเป็นของอ่า อี ซี ยู คันนี้เลยนะผม skill ตัวนี้ก็เป็นการนี่นะผมให้เพื่อนๆเลี้ยวไปตามทิศทางไม่สามารถ drift ได้เนาะมันจะเป็นการชนกำแพงครับ skill ultimate ค่อนข้างดีนะผม อุ้ยร่วง กดไปเลยนะผมนี่ เห็นไหมคือแบบไม่ต้อง drift หนมแค่เพื่อนๆเลี้ยวนะผม นี่มีในโตอะไรก็กดไปเลยนะผมเห็นไหม เนี่ยก็ประมาณนี้ผม skill ของรถคันนี้นะ หนึ่งนาทีสิบเก้านะผม Highway One เห็นไหม skill มันค่อนข้างที่จะโกงนะผมสำหรับอ่าคาร์ทีคันนี้นะผมนะ โอลีน่านะผม ก็จะมีเสียงเหมือนไอพ่นสักอย่างหนึ่งเนาะเป็น ของรถคันนี้นะผม เนี่ย skill คันนี้ค่อนข้างที่จะโกงนะผมสำหรับโอลีน่านะผมเล่นง่ายแล้วนะผม เล่นง่ายสุดแล้วสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่นะอันนี้ก็รับผมจะได้เป็น T point นะผม T point ห้าร้อยแล้วก็เป็น แต้มในการอัพเวลตัวละครนั่นเองนะครับผม มาครับผมเกมสุดท้ายก็แล้วกันนะผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นรถ คาร์ทีคันนี้หนมนี่ภูมิใจนำเสนอนะผมคันนี้ ซุนวูหงอคงนะผมคันนี้นะผมหรือซันวูคองนั่นเองนะผมไปกดเล่นมาเลย skill ของรถคันนี้ดีมากๆนะผม คือแบบ mini boost มันขึ้นรัวๆเลยแหละรถของรถคันนี้นะผมซันวูคองนะผมยิ่งทางตรงนี้ยิ่งเหมาะเลยนะผม คือ mini boost มันขึ้นเรื่อยๆอ่ะเหมือน อี ซี ยู ของ เอ็กซ่า เลยนะผม skill ของรถคันนี้นะครับผม เป็น skill ที่มีเฉพาะในโหมด Overrun Battle นะครับผมนะ ด่านอะไรเนี่ยอ๋อ Sleepy Forest โอ้โหเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองนี่น่าจะเล่นแต่ตัวเดียวนะผมเขาไม่เล่นตัวอื่นเลยนะผม คืออัพปล่อยนะนะครับผม มา อุ้ยโดนเบียด ดูเห็นไหมเห็นไหม mini boost มันขึ้นมาเรื่อยๆเลย ไหนกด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  ตรงนี้ก็สามารถบินได้นะผม ถ้า mini boost มันจะเอ่อบินได้นานนะผม บีรถเลย ทิปเร็วไปหน่อย อุ้ยคุยเทิร์นช้า เนี่ยมันก็จะประมาณนี้สำหรับ skill ของรถคันนี้นะ อุ้ย แรงเกินแรงเกิน อืมยังมือไม่ได้ อืม ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปเลย Over Drift Quick Turn นี่มันต้องแบบนี้นะผม อุ้ยชน จะแซงเหรอ จะแซงเหรอ บินไปแล้ว <laughs> ที่สองนะผม หนึ่งจุดสามสอง เนี่ยคลาสทีคันนี้นะผม skill ค่อนข้างโกงนะสำหรับซุนวูคองของผม แต่ว่าในการเลี้ยง boost ก็ต้องเป็นจังหวะนิดนึงนะผม แต่ว่าเมื่อกี้ผมก็ กลัวตามเขาไม่ทันทำเลยกดรัวๆไปเลยนะผม คือ mini boost มันจะขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดห้า วิต่อการขึ้นหนึ่งครั้งนะผม ก็เหมือนกับ skill อี ซี ยู ของ เอ็กซ่า นะครับผมนะ นี่ได้แต้มมานะผม เพื่อนๆจะได้ที่เท่าไหร่ก็แต้ม บวกเหมือนเดิมนะผม แต่ว่าจะบวกน้อยท่านเองนะผม ถ้าได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนี่ก็จะบวกเยอะหน่อยนะผม ที่สี่ที่ห้าที่หกก็ได้แต้มเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะบวกน้อยนิดนึงนะครับผม อ่าครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับโหมดนี้นะผมนะ Overrun Battle นะผม ก็สนุกดีนะครับผมนะ ก็เล่น อ่าแก้เบื่อได้นะผมคลายเครียดได้นะผมดีกว่าเราไปเล่นทีม Racing ทีม Battle นะผม ก็มาเล่นโหมด Overrun Battle นี่ก็มันมี skill ที่ทำให้เราแบบ คือมันเกมไม่น่าเบื่อพูดง่ายๆนะผมเอ่อทำให้เราสามารถจับต้องคลาสทีได้นะสำหรับสายฟรีที่อยากเล่นคลาสทีนะนะครับผม ในโหมดนี้ สนุกดีนะครับผม ก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม